สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าและผิวกายเบกกี้รัสเซล 5 Up กางเกงสำหรับสาวสมาร์ท Perfect Shape ชุดชั้นในกุลสตรี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวย
เป๊ะ
เวอ
วันนี้อยู่กับเราสองคนนะคะซาร่าแล้วก็พี่เพียสนะคะ
ร์ ใช่ค่ะ
จริงๆเป็นประจำทุกวันอังคาร
ใช่ค่ะแล้ว
ไม่ได้มีแค่เราสองสาวอยู่แล้ว
ยังมีเทพอีกหนึ่งองค์
อันนี้ไม่ใช่ลูกเทพนะ เป็นเทพตัวจริง
<laughs> เป็นแม่เทพนั่นเองนะคะ ขอต้อนรับ พี่ปุ๋ยอนุรีอนินบนค่ะ
สวัสดีค่ะซาร่าเพียส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปุ๋ย
อย่าเมาส์นะ <laughs> รายการของเราเป็นรายการสดสวัสดีค่ะ
โอ้โอ้โอ้
ดิฉันจะไม่พาดพิงไม่ว่ากรณีใดๆมันไม่ใช่เรื่องของเรา
เราจะไม่พูดถึงบุคคลที่สามใช่ไหมคุณแม่คะ
ใช่จะพูดถึงแต่ผัวหล่อน
บุคคลที่3ที่พูดได้คือพี่มิกกี้คนเดียวเท่านั้น
เออ
ใช่เพราะอันเนี้ยเขาจะไม่
นะคะ
ตลอด
ฟ้อง
ก็ไม่แน่นะคะคุณแม่ค่ะ
ไม่รู้สิว่าท้องยังไง
ไม่ฟ้องแล้วค่ะเพราะคดีที่มีอยู่ก็เยอะอยู่แล้วค่ะคุณแม่
แค่นี้ก็เสียค่าฟ้องไม่แบบไม่ไหวแล้วนะคะ
พักก่อนนะคะวันนี้พูดถึงของแจกกันก่อนดีกว่าค่ะ วันนี้แจกอะไรคะ
โอ้ยมีเงินก็ซื้อไม่ได้
เพราะ
เพราะว่าเราไม่ได้ขาย
นี่ค่ะ
เป็น Limited Edition เท่านั้นนะคะนี่ก็คือเสื้อเป็นผ้าโปโลเหรอคะพี่ปุ๋ย
เนื้อของเนี่ยละค่ะในเครือ เป็นโรงงานในเครือของประชาอาภรณ์แล้วก็อันนี้คือปักนะคะ
ปัก
MTI
ปักนี้ซักยังไงก็ไม่หลุด
ไม่ลอกไม่มีลายแตกแน่นอน
คือถ้าดูใกล้ๆนะคะมันไม่ใช่แบบผ้ายืดธรรมดานะ
เหมือนเป็นผ้าโปโล
ไม่ค่ะเป็นเนื้อของแบรนด์ที่แบบว่าเป็นแบรนด์นอกอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะเป็นเสื้อแบรนด์นอกมาปักโลโก
ซึ่งเนื้อดีมาก
้
คุณแม่
ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้
MTI จริงแล้วก็เป็นคอวีด้วย
ใช
คิดว่าค่งเหลือ
ค่ะ
หลังๆนี้โทรศัพท์เป็นอะไรไม่ทราบนะคะโทรไม่ติดหรือว่าถูกแกล้งหรืออะไรสักอย่าง
หรือไม่ก็คุณผู้ชมของเราคงเป็นประมาณว่าโดนตัดโทรศัพท์กันหมดแล้วหรือ
ถูกแกล้ง
ไม่แต่ว่าพอถามเขาบอกว่าโทรไม่ติด
เปล่า
เออทำไมต้องทำไม่ติด
อาจจะสายชนกันบ่อยค่ะยังไงก็พยายาม
คือคิดว่าในห้องยกหูออก
ไม่ใช่นะคะ
ไม่เคยยกนะเราสองคนไม่เคยกักไม่เคยกักจ่
ใช ค่ะ
ไม่ได้ว่าหล่อน
ริง
เพราะว่าถึง
ร้อนตัว
ในห้องยกเขาก็ไม่ได้ได้ของค่ะ หนูสองคนได้อยู่ดี
ๆเราแค่ซื้อขนมไปให้เขาเฉยๆป่ะหลอก
เอ อ อ่ะ
นะคะ วันนี้ของแจกพูดถึงสายกันบ้างดีกว่า เพราะว่าทุกสัปดาห์นะคะ พี่ปุ๋ยจะมีการโฟนอินกับตัวแทนจำหน่าย
ใช่ค่ะ
ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
อู้ยวันนี้หนองคายปูนนุ่น
วันนี้เราจะคุยกับใครนะคะ
หนองคายค่ะคุณกิติพัฒน์ไตรชัยสิทธิ์
ค่ะ ร้านหนองคายคอสเม
คอสเม
คอสเมติก
ติกนั่นเอง
ติก
นั่นเองนะ
นะค
ค่ะ
คะ
จังหวัดหนองคายเด้อค่ะเด้
ะ
ตอนนี้
คุณ
อ
อยู่ในสายแล้วใช่ไหม
กิติพัฒน์
หรอสวัสดี
คะ
ยังค่ะ
ค่ะอ๋อยังนะ
ยัง
กำลังติดต่ออยู่
คะเดี๋ยวถ้ามาแล้วบอกด้วยนะคะเฮียขา
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เฮียกำลังขายดิบขายดีเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
โอ้
คุณ
ค่ะ
ยคิดถึงจังเลยเฮีย
กิติพัฒน์นะคะ
ไม่เจอตั้งนานอุ้ยตายหล่อใช่
จริงเหรอครับ
แหมพี่ปุ๋ยเพราะเป็น
อะไรคะ
เจ้าของร้านหน้าตาดีๆเป็นผู้ชายเข้าหน่อย
ไม่อันนี้ กุ้ยเจอเฮียมาหลายปีแล้ว
ใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อ
ฮะ
เปิดร้านมานานหรือยังคะ
อ๋อรวม20แล้วครับ
โอ้
โอ้โห
จนลูกสาวโตเป็นสาวลูกสาวแต่งงานแล้วยังคะ
จะ20ปีแล้ว ยังจ้ะยังถ้าแต่งต้องบอกพี่ปุ๋ยอยู่แล้ว
โอ้ โอ้
อ๋อ ร้านอยู่ที่ไหนคะคุณกิติพัฒน์
อยู่หนองคายครับอยู่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
เอออยู่
เขาอยู่ติดกับแบงก์กรุงศรีอยุธยา
นี่นะคะคือร้านหนองคาย
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ร้านอยู่ที่เดิมปะคะเฮีย
คอสเมติก
ยังอยู่ฮะยังอยู่ที่เดิมครับ
ที่เดิมใช่ไหมคะอ๋อ
ค่ะ
ตอนนี้มีกี่สาขาคะ
ตอนนี้สาขาเดียวครับ
สาขาเดียวยัง
สาขาเดียวสาขานี้
อ๋อ
ไม่มีการขยาย
เลย
เพราะแต่ก่อนเฮียจะมีที่อุดร
นะคะ
อื
ใช่
เฮียก็
อ๋อ
ม
จะแอบมาอุดรเรื่อยๆ
<laughs>
เกลียดนะคนรู้
แอบไปเจอพี่ปุ๋ยหรือเปล่าคะที่อุดรน่ะ
<laughs> ตอนนี้
เจอพี่ธรมากกว่ามั้ง
อา
อ๋อแต่ส่วนใหญ่พิธีกรที่ไปกับพี่ปุ๋ยจะเป็นผู้ชาย
<laughs>
ผู้ชาย
นะคะ
ที่ร้านคือขายของเยอะมากเลยมีทุกอย่างเลย
เยอะ ใช
ใช่ค่รับใช่แต่ว่าเน้น
ค่ะแล้วต
MTI ครับ
ัวที่ขายดี
ค่ะ
อืม
ของ MTI คืออะไรคะ
จะเป็นชุดบำรุงทองนะครับ
อ
ชุดบำรุง
โอ้ feel perfect
ืม
ทอง
ค่ะ
โอ้ที่นี่เขาบำรุงกันแน่นแต่ว่าจริงคน
อืม
ใช่
หนองคายที่ไปมานะผิวเขาสวย
อากาศเขาเย็นๆด้วยไหมเวลาเป็นฤดูหนาวๆหน่อยพี่
ใช
อากาศเขาดีดีกว่าฝั่ง
่
ใช่ใช่ใช่
เราเยอะฝั่งเราคือนรก <laughs> ร้อนมาก
กรุงเทพอากาศร้อนเนาะ
แล้วส่วนมากลูกค้าที่ร้านเป็นอายุประมาณเท่าไหร่คะ
ก็เฉลี่ยกันนะครับทุกรุ่นนะครับ
อ๋อทุกรุ่นทุก
ทุกรุ่น
คือถ้าเฮียอยู่ร้านเนี่ยจะเป็นไม่เกิน25
วัยเลย มาที่ร้าน
ลง ถ้าเฮียอยู่นะ
คือเฮียจะแจก
เพราะเฮียชอบแบบแจกโปรโมชั่นพิเศษหรือเปล่าคะ
เออ
มีครับมี
มีโปรโมชั่นอะไรคะที่ร้าน
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรไหมคะ
โปรโมชั่นของเราซื้อครบ2,500นะครับจะได้แถมไอ้สอเขียนคิ้วตัวใหม่นะครับตัวใหม่
ค่ะ อ๋อใช่กำลังขายดี
อืม ซื้อ 2,500นะคะแถมเลย
ฮะตัวนี้ ครับผม
อยู่ร้านทุกวันไหมคะเฮีย
อยู่ฮะอยู่ฮะเปิดตั้งแต่8
จริงเหรอคะ
โมงเช้าถึง2 ทุ่มนะฮะทุกวัน
โอ้
พอหลังสองทุ่มหลังสองทุ่มแล้ว
ทุกวันเลย
ครับ
เฮียไปไหนคะ
ก็ไปที่ชอบที่ชอบ
แล้วที่ร้าน
คือยังไม่กลับบ้านนะแปลว่ายังไม่กลับบ้าน
ยังค่ะ ร้านปิดเที่ยงคืน
แล้วที่ร้านมีใครช่วยไหมคะหรือว่าดูแลคนเดียวเลย
ก็มีฮะแต่ว่าส่วนมากจะดูแลเอง
ตอนนี้
อ
ครับผม
อ๋อตอนืนี้คือน้องๆลูกสาวไม่ได้มาดูที่ร้านใช่ไหมคะ
ม
ยังฮะลูกสาวก็ยังทำงานอยู่
อ๋อ อ๋อ
โอ้งี้แล้วถ้าเฮียอยู่คนเดียวแล้วแบบสาวๆมาซื้อ makeup ถ้าเขาเกิดถามหรือสงสัยนี่เฮียตอบได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ผมตอบได้ทุกอย่างครับ
โอ
อ๋อ
โอ้ย
้
แม้กระทั่งเรื่องภายใน
โอ้
เออ
นี่เขา
ในใจฮะในใจในใจ
ในใจ
อ๋อ
เฮียเขาชำนาญมากคือรู้เรื่องที่ผู้หญิงอยากรู้ทุกเรื่อง
รู้หมด
เครื่องสำอางอะไรเอ่ยนู่นนี่จะยังไง
อืม คือสามารถแนะนำได้เพราะว่า
แนะนำได้
ได้ฮะได้ได้ได้
อ๋อ
เฮียเขาเก่งมากเลยเขารู้ใจ
ก็ขายมาตั้ง 20 ปีแล้วอะ
ที่สำคัญขายมา 20 ปีแล้วไม่รู้ได้ยังไงพี่ปุ๋ย
เขารู้ใจมากคุณทดสอบได้
จริงเหรอยังไงพี่
นี่
คุณถามเลยคุณถามเลยว่าคุณเหมาะกับอะไร
ปุ๋ย เอาละ
เออ
ถามเฮียเลยดีกว่าค่ะว่า
ค่ะ
เออ
อย่างซาร่ากับพี่เพียส
ครับผม
ค่ะ
เหมาะกับ Product ของ MTI ในลายไหนบ้าง
เออ
อ๋อ ก็ถ้าชอบแบบไหนล่ะครับถ้าแบบบำรุงเน้นๆก็ชุดทองฮะถ้าแบบต้องการให้ขาวก็
อืม เน้นเน้น
ชุดไว้ฮะแอติดไว้
แอคทีฟไว้
โอ
อื้ ม
แล้วถ้าเกิดเป็นตัว makeup ล่ะคะ
เมคอัพก็ต้อง นะชุดเดียว
อืม
อะไรนะคะ
ลายคอลเลคชัน
อ๋อนึก
อืม
ใช่คอลเลกชัน
ว่าจะ ให้ใช้รุ่นพี่ปุ๋ย Timeless ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ไม่ได้รุ่นนั้นเป็นสำหรับพี่ปุ๋ยเท่านั้นวัยพี่ปุ๋ยเท่านั้น
ไทม์เลสนั้นมันเลยระดับไปอีกแล้วมันต้องนะมันต้องอีกเขตหนึ่งละ
อ๋อ
อ่
อ๋อ
อีกเฟสหนึ่งแล้ว
า
คือพี่ปุ๋ยอะคนละระดับกับเราแล้ว
<laughs> ก็ฉันอยู่เฟสบางแค
แล้วอยากมีอะไรอยากจะให้ MTI ช่วยสนับสนุนหรือว่าทำให้ไหมคะ
อยากได้อะไรเพิ่มไหมคะเฮีย
อย่างเช่นการจัดกิจกรรมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออยากได้อยู่ครับอยากได้
อยากได้
อยากได้อะไรคะเฮีย
ได้อะไรคะ
อยากได้พี่ปุ๋ยเดี๋ยวส่งขึ้นรถทัวร์ไปเลย
อยากได้พนักงานสวยๆ
เฮียต้องตอบให้เคลียร์นะคะ
ค่ะ
อยากได้พนักงานสวยๆมาอยู่ที่ร้านสัก
<laughs> นั่นไงมันขายด
สองสามวัน
อ่
ี
หนูขอแค่เดือนละแสนโอเคไหมคะ
า
โอ๊ย
เออ
ตายแล้วมีการเจรจากัน
เฮียบอกว่าโอเคโอเคเพียสอยู่บ้านต่อไป
เดี๋ยวก่อนนะ เออมีข้อเสนอทางทีวี
หนูจะบินไปกับจันทร์ถึงศุกร์ได้เลยค่ะถ้าได้เดือนละแส้นค่ะ
โอ ยกนก
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเปิดร้านทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันครับไม่ติด
ไม่มีวันหยุดเลย
อื
ใช่ใช่
ม
โถเฮียไม่ได้หยุดเลยเหรอคะ
ใช่ ผมหยุดช่วงกลางคืนแล้วไง
อ๋
อ๋ออยู่แต่
อยู่ช่วงกลางคืน
อ
ช่วงกลางคืน
ครับผมครับกลางวัน
อ่ะให้เฮียประชาสัมพันธ์ร้านรวมถึงเบอร์โทรแล้วก็ทางที่จะไปร้านเอาแบบตั้งแต่จากกรุงเทพนะคะ
อุ๊ย
บ้า
ว่าไปยังไง
เอาที่แบบเป็นแลนด์มาร์คเด่นๆก็พอพี่เพียส
ค่ะ
อ่า
ก็ถ้ามาเข้าเมืองหนองคายก็มาตรงมาเลยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ถนนประจักษ์ครับถนนประจักษ์
อ่าฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็จะเจอแบงก์กรุงศรีก็
ค่ะ
ค่ะ
ร้านเราก็ติดกับแบงก์กรุงศรีเลยนะครับร้านหนองคายคอสเมติก
อืม ถ้าลงเครื่องใกล้สุดคืออุดรใช่ไหมคะ
ใช่นะฮะใช่นะถ้าลง
อุดร
อ๋อ
เครื่องที่อุดรบอกนะเดี๋ยวผมไปรับ
น่า
อ้า
แห
นเล
เดี๋ยวเราไปจองิ
ม
ศ
บั้งไฟดูบั้งไฟพญานาคดีกว่า
ที่หนองคายแล้วก็เบอร์โทรเบอร์นี้
<laughs> นี่ มีเบอร์
อ๋อเบอร์
เลยใช่ไหม
โทร
โทรเบอร์
คะ
เอาเบอร์โทรร้านนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
042
เบอร์เฮียมีไหมคะ
มีฮะมีฮะเอาเบอร์ร้านก่อนดีกว่านะ
ค่ะเอาเบอร์ร้านค่ะ
ค่ะ
<laughs> เผื่อแบบฉุกเฉิน
042411686ครับ
ค่ะ
แล้วก็ Facebook นะคะอันนี้เลยอันนี้ Facebook ส่วนตัวป่ะคะ
กี กิติพัฒน์นะคะ
เป็น Facebook
อ่าใช่
ส่วน
ของเฮียเองใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แล้วใช่แล้ว
อ๋อ ก็ไป add ได้มีไลน์
มีไลน์ด้วย
ไลน์ก็มีนะฮะไลน์ก็ชาตรีฮะชาตรี9988
ด้วย ไลน์นี้ได้
เว้นวรรคใช่ไหมคะ
ไลน์นี้ได้ตลอดเวลาไหมคะเฮีย
ชาตรีเว้นวรรค
ก็ตลอดครับตลอดตลอด
อ๋อ
โดยเฉพาะตอนช่วงกลางคืนจะสะดวกมากเพราะว่าเฮียไม่ได้อยู่ร้านพี่ปุ๋ย
คือสั่งของได้ตลอดค่ะ
ได้ฮะได้ฮะได้ฮะ
คือ ดึกอะไรยังไงสั่งได้เฮียขาไทม์เลท
ส่งไปรษณีย์ได้นะครับ
โอ้
อืม
บริการถึงที
ส่งไปรษณีย์ได้
่ โหเรียกว่าดูแลนี่อย่างถ้าเกิดอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยนี่เฮียยิ่งมีโปรโมชั่นพิเศษ
โอ้ยอันนี้ก็มีแล้วค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะนักศึกษาเข้าเยอะมาก
เยอะ
เฮียบอกว่าเริ่มจะไม่อยากคุยกับพวกเราแล้วนะ
เฮียมาถูกทางมากเลยอ่ะเปิดร้านเครื่องสำอางก็จะมีแต่
เอ
สาวๆสวยๆ
อเขา
นี่
มา
มีลูกแล้วเขามีลูกแล้ว
ไง ถึงได้ขาย20ปีไง
อ๋อ
คือขายดิบขายดีมาตลอด
อื ม
จุดขายคือเจ้าของร้าน
อืม
คือให้คำแนะนำลูกค้าได้ดีใส่ใจลูกค้า
เจ้าของร้านเจ้าของร้านถ้ามีคนซื้อก็ขายครับ
อะไรนะคะ
อะไรนะคะเฮีย
เจ้าของร้านถ้ามีคนซื้อก็ขายฮะ
อะไรนะ
โอ้
โอ้
อ๋อ ถ้ามีคนขอซื้อเจ้าของร้านก็ขายด้วยแต่ยังไม่เคยมีเลยใช่ไหมคะเฮีย
ย
ใช่ใช่ใช่
ท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะคะอยู่หนองคาย
ค่ะ
หรือฝั่ง ตรงข้ามคืออะไรนะคะหล
มีอุดรก็ไม่ไกลใช่ไหม
วงพ่อบาง
สปปลาวนะฮะส
พี่เฮีย
เขาสามารถมาซื้อ
ปปลาว
มาเข้ามา
ได้อืม
ฝั่งนู้นเขาข้ามมา
เวียงจันทน์ก็ได้ฮะฝั่งสปปลาวเวียงจันทน์ก็ได้ฮะ
โอ้เขาซื้อแบบแน่นหนา
ค่ะ
ก็มีลูกค้าอยู่ครับมีลูกค้าอยู่
ค่ะ
แล้วตีไปฝั่งลาวบ้างไหมคะ
อืม
ช่วงนี้ก็ไปมั่งฮะแต่ว่าส่วนมากจะไป ค้างคืนนะไม่ได้ไป
ไปค้างคืนไม่ได้ไป
ไปค้างคืนอย่าง
เดี๋ยวก่อนนะคะ
ชั่วคราว
เดียวไม่ค่อยได้ไปแบบ
ที่ โน้นมีอะไรหรือเปล่าคะ
พี่ปุ๋ยทำให้ครอบครัวเขาแตกแยก
ไปโปรโมทสินค้าไปโปรโมทสินค้าตอนกลางคืน
ไปโปรโมททำไมต้องโปรโมทแต่ตอนกลางคืนคะเฮียอันนี้สงสัยจริง
เอ อ
กลางวันมันร้อน
อ๋อ
ใช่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 
คือเรามีแหล่งโปรโมทที่นู่นใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับใช่
เอ
อ๋อ
อ
เป็นแหล่งเฉพาะ
โอเค
นี่ถ้าเธอทำการค้าเธอต้อง
ตัว
ดูตัวอย่างไว้ติดต่อเพราะว่าอันเนี้ยเขาเชี่ยวชาญ
ติดต่อเฮีย อืม
มีความชำนาญ20กว่าปีเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกกลเม็ด
ค่ะ
ถ้าเธอทำค้าขายเธอต้องปรึกษา
เลิศนะคะเดี๋ยวนั่งเครื่องไปลงอุดรไปบ้านเฮียแล้วก็เฮียพาไปเที่ยวลาว
เอ
ได้ได้ได้
อ
ค่ะโสด
ได้ได้ได้
โอเค
ขอบคุณเฮียมากค่ะ
ขอบคุณเฮียมากนะคะขอให้ร้านขายดีๆนะค
ครับผมครับผม
ขอ
ค
ะ
ให้ลูกค้าเยอะ
รับผมครับผม
ค่ะสวัสดีค่
ครับผมครับผมขอบคุณ
ๆสวัสดี
ะ
มากครับ
ค่ะ
ถ้าเราสามคนไปบุกร้านเขาจะเกิดอะไรขึ้น
ร้านแตกอ่ะเพราะว่าเฮียก็ไม่ได้ยอมเราสามคนเลยค่ะ
เห็นเวลาลูกค้า MTI
ผู้ชายก็ขายของขายเครื่องสำอางได้
ให้คำแนะนำลูกค้าได้ด้วย
มีอีกร้านหนึ่งที่หนองคายนะเขาเป็นร้านขายแก๊ส
ค่ะ
แล้วก็ขาย MTI
อื
ส่วนที่อุบลเนี่ยจะเป็นร้านขายอิเล็กทรอนิกส์
ม อื
ที่อุบลนะแล้วก็ขาย
ม
MTI
เลิศอ่ะ
ค่ะ
บางคนเขาก็แบบแก๊สหมดไปซื้อแก๊ส <laughs> แล้วก็ไปดูเครื่องสำอาง
เออเลิศนะ
เป็นแบบว่าสวยเสร็จครบเครื่องในที่เดียว
ใช
ได้หมด
่
ได้แบบทำกับข้าวด้วยแล้วก็
เลย
บางที่เป็นที่ที่เราคาดไม่ถึงว่าเขาจะขายได้แต่
สวยกลับมาด้วย
ผัวไปซื้อหลอดไฟเมียก็ชอบเครื่อง
เขาก็ขายได้
ไหนๆไปด้วยแล้วจะได้ใช้บัตรสามีรูด
สำอาง
แล้วตอนนี้มี
คิดรวมกับหลอดไฟค่ะปรากฏว่าแพงกว่าหลอดไฟอีก
หลอดไฟทำไมเป็นพันเนาะ
มีโปรโมชั่นอะไรสำหรับตัวแทนจำหน่ายไหมคะตอนนี้พี่ปุ๋ยแบบว่าสมัครอะไรยังไง
โอ้ตอนนี้นะเข้าไปดูได้เลยคือถ้าสมัครเป็นศูนย์ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษมากแล้วก็ยอดสั่งซื้อนะไม่ได้สูงมากอย่างที่คิด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือโทรเข้าไปคุยได้ที่ 026932480 ต่อฝ่ายขายนะคะโทรเลยโทรเลย
คือบางคนคิดว่าถ้าไม่มีเงินแสนก็ไม่สามารถ
ไม่ถึงค่ะ
ทำขายของ
ไม่ถึง
คือเป็น
ได้อะไร
แล้ว
ตัวแทน MTI ไม่จำเป็นต้องมีเงินถึงแสน
อย่างนี้ไง
ไม่
ก็เป็นได้นะ
ต้องใช้เงิน
ค่ะ
คะ
เยอะเธอลองเปิดดู
อืม ได้ค่ะนะคะ
มหาสารคามเด้อค่ะเด้อนะ
ฝากถึงทุกคนด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ช่วงหน้านะคะมา
เปิดสาย battle
ค่ะ
battle กันพร้อมไหมน้องเจมส์
เออเนี่ย
แหมถามหาเจมส์คนเดียวเลยนะ
เรียกแต่เจมส์นะคะโอเค
เดี๋ยวกลับมาช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
นางไม่โทรมา